สวัสดีครับผมวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์จาก Razer นะผมได้มา 2 ตัวนะครับ เป็น Razer เป็นหูฟังตัวใหม่นะครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับชื่อว่า Razer Blackshark นะครับได้มา 2 ตัวนะครับอันนี้เป็น Blackshark X นะครับ Blackshark X ถ้าเป็น Blackshark X จะไม่มี Sound Card นะครับ อันนี้จะไม่มี Sound Card นะครับอีกตัวหนึ่ง จะมี Sound Card นะครับ Blackshark V2 นะครับบวก USB Sound Card นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูเลยว่าเปิดกล่องมามีอะไรบ้างนะครับทั้ง 2 ตัว แล้วเดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็ บอกว่าเสียงเป็นยังไงทั้ง 2 ตัวแตกต่างกันยังไง โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิด unbox ที่เป็น sound card ก่อน เฮ้ยขอเกริ่นก่อนว่าถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือ ตกขาดไปบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ เพิ่งเคยแบบว่าจะมาทำรีวิวจริงจริงจังนะครับโอเคครับนี่ครับเปิดกล่องมาก็แพ็คมาสวยงามครับกล่อง แพ็คมาแบบแบรนด์ เหมือนหูฟังระดับแพงๆเลย นี่ครับห่อผ้ามานะครับ โอเคนี่ครับก็จะ อยู่ในนี้ครับหูฟัง ก็จะมีเหมือนใบแบบว่า headset design จากใครนะครับ มีใบนี้นะครับจะมีคู่มือนะครับมีคู่มือ แพ็คมาค่อนข้าง ดูดีเลยทีเดียว แต่นะผม เงื่อนอะไรวะเนี่ยโอเค นี่ครับดึงออกมาก็ ห่อมาอย่างดีครับ จะมีตัวหูฟัง เฮ้ย นี่ครับเดี๋ยวไม่เห็น ว้าว มีถุง แล้วก็ นี่เป็นหูฟังนะครับ อ๋อจะมีไมค์ใช่ป่ะเป็นไมค์ครับ เป็นไมค์นะเป็นไมค์แยกมาอย่างนี้นะครับ ขออภัยนะว่ากล้องไม่ได้มา จ่อที่ผลิตภัณฑ์นะแต่จะยกให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นสายนะ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี driver มาด้วยนะครับก็ถอดได้นะครับตรงนี้ถอดได้ ถ้าคนที่ไม่ต้องการ ใช้ driver จากเจ้า Razer Shark ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าซื้อมาก็ต้องใช้นะ <laughs> ซื้อตัวนี้มาก็ต้องใช้นะผมก็จะเป็น USB เสียบนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยพี่จะลองใส่เล่นให้ดูนะครับแต่ว่าเจ้าตัว USB เนี่ย ในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าพี่ใช้ stream 2 เครื่องนะครับไม่สามารถเอาเสียงจาก USB ต่อไปเครื่องนี้ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับโอเคแล้วจะมา unbox อีกอันหนึ่งน่าจะเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวที่ ไม่มี sound card แต่จะใส่เล่นเลยนะตัวนี้ Unlock your headset full potential คือบอกเลยว่าเข้าทางผมกำลังหาหูฟังใช้พอดี ยาวๆไป อันนี้ไม่ห่อถุงมานะถุงแยกมาเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ จะมี ไมค์นะครับ จะมีไมค์ แต่ว่าอันนี้ข้อแตกต่างนะครับ ไมค์ถอดไม่ได้นะครับ ไอตัวที่มี sound card ไมค์จะถอดได้นะครับ แล้วก็มีสายที่แตกต่างนะครับ ซึ่งสายเนี่ย ถ้าไม่ติด ถ้าถอดตัวแจ็คตรงนี้ออกอ่ะ พี่คิดว่าน่าจะ เอาไปเสียบ iPhone ได้นะครับ เสียบโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็เอาใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ว่าเราใช้ในคอมนะครับ เราเสียบตัวนี้ไว้นะครับ ทำให้จะมีสายแจ็คแยก 2 ตัวนะครับ แยกไมค์กับหูฟัง ครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของหูฟังตัวนี้กันนะครับ ที่ไปอ่านมาคร่าวๆนะครับ คือจะพูดกันว่า Razer Blackshark V2 X จะมาพร้อม driver นะครับ ที่ชื่อว่า Triforce นะครับ นี่นะครับ Triforce 50 mm นะครับ driver นะครับ เป็น driver ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มาคู่กับไมโครโฟนนี่นะครับ ไมโครโฟนแบบ ใหม่จากทาง Razer นะครับ ชื่อว่า HyperClear Cardioid Mic นะครับ เป็นหูฟังระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ แบบ Advanced Passive Noise Cancellation นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ชื่อว่า THX Spatial Audio Game Profile นะครับ ซึ่งช่วยในการปรับแต่งให้เสียงเคลียร์ใสดังกระหึ่มอย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นตัว driver นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองโหลดดูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็น เสียง 7.1 นะครับ มีระบบเสียง 7.1 ด้วยนะครับเราจะมี Proplayer จากเกมต่างๆนะครับ ที่พูดเกี่ยวกับหูฟังอันนี้นะครับ comfortable ล่ะ สะดวกเบานะครับ แล้วก็เสียง เหมือนน้อยเหมือนแบบป้องกันเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันครับไฟล์จาก Dota นะครับ นี่คาริแกนจาก CSGO เบาสะดวกสบายนะครับ พี่ว่าเสน่ห์ของตัวนี้นะ จากเท่าที่ดูมานะครับ น่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักใส่สบาย ซึ่งพี่ว่าตอบโจทย์นะครับ หูฟังสมัยนี้ใส่สบายเนี่ยตอบโจทย์เลย เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองโหลด driver ดูนะครับ นี่ครับ ตรงแอปดาวน์โหลดน่าจะเป็นอันนี้นะครับ THX Spatial Audio ลองโหลดดูครับ โอเคครับ เมื่อกี้ไปหาวิธี install มานะครับ โอเค นี่เพิ่ง install เสร็จนะครับ เป็น THX Spatial Audio นะครับ อันนี้เขาก็จะให้เลือก ว่าเราจะให้ sync audio นี้กับ output device อันไหนนะครับ พี่ก็จะเลือกที่ตอนนี้พี่ใช้ เป็นอันนี้อยู่นะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปก็อันนี้คือตัวโปรแกรม ของ Razer นะครับ ที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้ครับ THX Spatial Audio นะครับ ก็เจ้าหน้าตาโปรแกรมจะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นการ test เสียงนะครับ สิ่งที่เรายินรอบๆนะครับ อันแรก นี่เป็น EQ นะครับ ปรับโทนเสียงจะเป็น default แล้วก็เป็นอันที่เขาเซตมาให้นะครับ custom เองก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีเพิ่ม boost bass นะครับ มี sound normalization มี voice clarity นะครับก็ปรับ ตามชอบนะตรงนี้ นี่น่าจะเป็นระยะครับ ระยะเสียงที่ยินนะครับ ใกล้ไกลนะครับ เพิ่มมิติเสียงนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะลองใส่เล่นเกมดูนะครับว่า feel ประมาณไหนนะครับ จะลองอธิบายดู โอเค ทีนี้ถึงเวลาลอง ใช้หูฟังดูนะครับ โอเค จะเล่นเป็นเกม Deathmatch ของ Valorant นะครับ แต่เท่าที่ลองใส่เนี่ย เสียงค่อนข้างใสนะ ค่อนข้างแบบ ถ้าใครที่ชอบหูฟังแบบว่าเสียงไม่แหลมอะเสียงแบบนุ่มๆหน่อยเพราะว่า อันนี้ตอบโจทย์อะ โห ฟังเสียงค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ถือว่าแม่นยำอยู่ แหมไอ้นี่มันชิป เดี๋ยวเราหาเหยื่อที่วิ่งกัน บอกเลยว่าสั่นอะ หัวสั่นอะ เบสมัน แน่นมากตัวนี้ถือว่าผ่านอยู่นะครับ เสียงเท่าที่ฟัง โอเค เดี๋ยวพี่จะลองเป็นตัว USB นะครับ แต่ว่าตัว USB น่ะ ตัว USB ไม่สามารถ คือทุกคนไม่สามารถได้ยินเสียงได้นะครับเพราะว่า พี่ตอนนี้พี่ใช้เสียงของเครื่องเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะมาลองเล่นผ่าน Razer Blackshark V2 USB Sound Card กันนะครับผม มาดูกันครับ รู้สึกว่าเสียงอันนี้ค่อนข้างเบากว่านะครับ เสียบผ่าน USB ของ Razer ที่ให้มานะครับ ก็ยังได้ยินชัดอยู่ เสียงเบา เสียงนุ่มกว่าครับ เสียงค่อนข้างนุ่มกว่าอีกตัวหนึ่ง ถือว่าเฉียบอยู่ครับ น่าจะ ถ้าใครดูในซีมน่าจะใช้ยาวอยู่อันนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ จากที่ลองมา Razer 2 ตัวนี้นะครับ หูฟัง Razer ตัวใหม่นะครับ ที่ได้รับมานะครับ Razer Blackshark V2X นะครับ กับ Razer Blackshark V2 บวก USB Sound Card นะครับ เท่าที่ลอง 2 ตัวนะครับ ก็เสียงตัว USB เนี่ยค่อนข้างนุ่มกว่านะครับ ค่อนข้างนุ่มกว่า แล้วก็เบากว่า พี่ไม่รู้ทำไมเบากว่านะครับ ฟังผ่าน USB นะครับ ค่อนข้างเบากว่า แต่ว่า เจ้าตัว Razer Blackshark V2X ตัวเนี้ยพี่ฟังผ่าน sound card ในคอมพี่อีกทีนึงนะครับ เสียงมันค่อนข้างแหลมกว่า แล้วก็ดังกว่าไม่ที่ดังกว่านี่ไม่รู้เป็นเพราะ sound card หรือเปล่าแต่ว่าโทนเสียงตัว ฟังผ่าน USB sound card ของเจ้าตัว Blackshark V2 เนี่ยโดยส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยนะครับค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวจะมีข้อแตกต่างระหว่าง2 2 2เจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ระหว่างข้างกล่องนะครับนี่นะครับ 2 อันบนจะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูกล้องไม่ถนัด2อันบนจะเหมือนกันนะครับ Razer Triforce 50M Driver เนี่ยจะเหมือนกัน เห็นไหมครับ ส่วนRazer Hyper Clear Cardioid ID Mic เนี่ยก็จะมีเหมือนกัน Advanced Passive Noise Cancellation ก็จะมีเหมือนกันนะครับทั้งสองตัวนี้ ดูนะครับ แต่อันที่สี่ที่แตกต่างเนี่ยคือ ที่เขาเขียนอยู่เนี่ยคือเกี่ยวกับ earbud ครับ ตรงเจ้าหูฟังเนี่ยของเจ้า ตัวที่มี USB เนี่ย Razer Blackshark เนี่ย V2 ที่มี USB เนี่ยเขาจะเขียนว่า Ultra Soft นะครับ เหมือนกับว่า earbud เขาจะนิ่มกว่านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองเนี่ย ใช่ครับ มันดูพรีเมียมกว่า มันดูนิ่มกว่าครับ นี่นะ เขียนอยู่นะครับ นี่เขียนเป็น lightweight นะครับ lightweight design นะครับ foam ear แต่ว่าใส่สบายทั้งสองตัวครับ แต่อันนี้มันจะดูพรีเมียมกว่านะครับ ตามราคานะครับ ส่วนเจ้า USB เนี่ยจะมี THX เนี่ยครับ THX Spatial Audio คือเจ้าตัว USB ของเขานะครับ ส่วนตัวนี้เขียนว่า 7.1 Surround Sound ผ่าน 3.5M แล้วก็ที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่มีหลักๆที่อันเนี้ยมีแล้วที่เจ้าตัว USB มีแล้วหัวข้อตัวที่ไม่มี USB มีก็คือจะเป็นอันล่างสุดนะครับ Razer Speed Flex Cable ก็คือ เอาง่ายๆตรงๆก็คือสายหูฟังเป็นสายถัก ส่วนเจ้าBlackshark V2 X เนี่ย จะเป็นสายแบบสายเขียวๆนะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ จะเป็นสายเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครแบบว่า ติดตามแบรนด์ Razer เนี่ยจะเป็นสายเขียวอย่างนี้ ส่วนในเจ้าตัว Blackshark V2 USB Sound Card เนี่ย จะเป็นสายถัก โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เปิดอีกรอบ ส่วนอันนี้ตัวที่ไม่มี driver นะครับ V2 ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ความ Premium ก็จะสู้อีกตัวไม่ได้นะครับ ตัวที่ ไม่มี driver นะครับ ก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมรีวิวแรกขอบคุณมากครับผมวันนี้